ถัดจากย่านใจกลางเมืองเป็นอพาร์ตเมนต์หลายหลังที่ตั้งอยู่รวมกัน อพาร์ตเมนต์หลายหลังมีระเบียงให้คนออกมานั่งพักผ่อน อ่านหนังสือ นอนเล่น หรือแค่ออกมาชมวิวทิวทัศน์ของเมืองบลูตินวิลล์ ฮอเรซบินผ่านพร้อมกับโบกมือให้กับผู้คน เขาตีลังกากลับหน้ากลับหลัง แล้วหมุนตัวกลางอากาศ เขาบินทะยานสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วบินต่ำลงมาสู่เบื้องล่าง เขาพุ่งดิ่งราวกับตั้งใจจะชนพื้นดิน แต่ในวินาทีสุดท้าย เขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับพ่นไฟเป็นสายในอากาศ ชาวบ้านทั้งชาย หญิง และเด็กๆ ต่างยืนมองอยู่ที่ระเบียงของตนเอง พร้อมกับตบมือกันยกใหญ่ เธอเป็นใครน่ะ ผู้ชายคนหนึ่งถาม เธอมาจากไหน ผู้หญิงคนหนึ่งสงสัย ผู้ชายอีกคนหนึ่งถ่ายรูปฮอเรซ เธอชื่ออะไร ฮอเรซหมุนตัว จากนั้นก็หันหลังให้คนพวกนั้น เขาไม่กล้าบอกชื่อของเขาออกมาดังๆ เพราะกลัวว่าจะมีคนล้อ ยอดมนุษย์คัพเค้กเหรอ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งพูด หลังจากอ่านชื่อที่ติดอยู่บนชุดของเขา พ่อครับ ยอดมนุษย์คัพเค้กเป็นตัวอะไรเหรอครับ เด็กชายตัวน้อยถามพ่อของเขา พ่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พ่อคิดว่านี่เป็นยอดมนุษย์คัพเค้กคนแรกที่เราเคยเห็น พ่อของเด็กชายตัวน้อยตอบ ฮอเรซทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง มีรอยยิ้มระบายอยู่บนใบหน้าของเขา เขาอาจจะมีชื่อที่ฟังดูปัญญาอ่อน แต่เขาก็ยังเป็นยอดมนุษย์อยู่ดี ฮอเรซบินไปที่ย่านชานเมือง ซึ่งเป็นเนินสูงๆต่ำๆ คนทุกเพศทุกวัยต่างชี้ไม้ชี้มือ ร้องเรียก และโบกมือให้เขา ฮอเรซกำลังสนุกกับการบินไปรอบเมือง และที่เชิงเขา ฮอเรซก็เห็นภาพแสนงดงามเข้า ซาร่า วิลโลว์ เธอยืนอยู่บนฟุตบาท เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดที่สวมไปโรงเรียนเป็นชุดเอี๊ยมสีชมพูสลับขาว และรองเท้าลายทางสีชมพูสลับขาวเช่นกัน ซาร่ากำลังสวมหูฟัง กระโดดเชือก และร้องเพลงเบาๆคลอไปด้วย เธอหลับตาและเอียงศีรษะไปมาตามจังหวะเพลง ฮอเรซคิดว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองบลูตินวิลล์ ทันใดนั้นเอง ฮอเรซก็ได้ยินเสียงดังเอี๊ยดๆ เขามองไปที่เนินเขา เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเพิ่งลงจากจักรยานสามล้อสีแดง แต่แทนที่เขาจะจับมันไว้ เขากลับปล่อยให้มันหลุดมือ จักรยานของผม เด็กชายตัวน้อยร้อง ฮอเรซเห็นจักรยานที่หลุดมือไปนั้นกำลังพุ่งตรงมาที่ซาร่า ถ้าเธอไม่รีบหลบ มันจะต้องชนเธอล้มลงอย่างแน่นอน คุณครับ รีบหลบเร็ว ฮอเรซเตือนเสียงต่ำ ซาร่าที่สวมหูฟังอยู่ไม่ได้ยินเสียงของเขาหรือเสียงของรถจักรยานเลย เธอยังคงกระโดดเชือกและร้องรำทำเพลงอยู่คนเดียว รถจักรยานสามล้อวิ่งลงเนินอย่างเร็วจี๋ ฮอเรซรู้ทันทีว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าเขาไม่รีบลงมือ รถจักรยานจะต้องชนซาร่าล้มลงกับพื้นอย่างแน่นอน ฮอเรซกางนิ้วออกทุกนิ้ว จากนั้นก็พุ่งขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วราวกับลูกปืน เขาโฉบลงไปคว้าตัวซาร่าไว้ในอ้อมแขน จากนั้นก็พาเธอบินไปให้พ้นจากฟุตบาท ขณะที่จักรยานพุ่งผ่านด้วยความเร็วสูง เขาก็อุ้มเธอขึ้นมาพอดี รถจักรยานพุ่งเข้าชนตู้รับจดหมายของครอบครัววิลโลจนมันล้มลงกับพื้น ซาร่าทุบแขนของฮอเรซพร้อมกับพยายามดิ้นรนเพื่อจะได้เป็นอิสระ นี่คุณทำอะไรน่ะ ซาร่าตะโกน ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ เธอทุบหัวของฮอเรซด้วยด้ามจับของเชือกกระโดด ฮอเรซพาซาร่าบินไปที่สนามหน้าบ้านของเธอ จากนั้นเขาก็ปล่อยเธอลงยืน เธอเหวี่ยงเชือกกระโดดใส่เขาทันที จนทำให้ขาของเขาพันกับเชือก คุณเป็นใคร ซาร่าถาม นี่คุณคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เธอถามเสียงสูง ฮอเรซทำเสียงต่ำเพื่อให้ฟังดูแก่ขึ้น ผมก็ช่วยคุณให้พ้นจากอันตรายนั่นไง เขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่จักรยานสามล้อ มันพุ่งตรงมาหาคุณ ฮอเรซก้าวขาออกจากเชือกที่พันอยู่ แล้วส่งมันคืนให้ซาร่า ซาร่ารับเชือกไว้ เธอมองจักรยานสามล้อกับตู้รับจดหมายที่พังแล้ว จากนั้นก็หันมาจ้องหน้ายอดมนุษย์ลึกลับคนนี้ นี่คุณช่วยชีวิตฉันไว้เหรอ เธอถาม แหม ฉันคิดว่า ฉันไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันน่ากลัว เธอหยุดพูดขณะที่น้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม คุณปลอดภัยแล้ว สาวน้อย ฮอเรซบอกซาร่า อย่าร้องไห้เลย คุณ คุณเป็นใคร ซาร่าถาม ฮอเรซหมุนตัวเพื่อให้เธออ่านชื่อที่ติดอยู่ด้านหลัง ยอดมนุษย์คัพเค้กเหรอ เธอถามอีก รอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ขนมคัพเค้กช่วยชีวิตฉันไว้เหรอนี่ ตลกจัง ไม่ใช่นะ ฮอเรซประกาศก้อง พร้อมกับกระทืบเท้าข้างหนึ่งกับพื้น ไม่ใช่คัพเค้กเฉยๆ ผมเป็นยอดมนุษย์คัพเค้กต่างหาก ซาร่าหัวเราะ คุณเป็นยอดมนุษย์ที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย ฮอเรซทำหน้านิ่ว แต่คุณก็เป็นยอดมนุษย์ที่น่ารักที่สุดด้วย ฉันไม่น่าใจร้ายกับคุณแบบนั้นเลย เธอเดินมาหาฮอเรซ แล้วก้มลงหอมแก้มเขา ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตของฉันไว้ คุณยอดมนุษย์คัพเค้ก ฮอเรซรู้สึกซู่ซ่าไปทั้งตัว หน้าของเขาแดงก่ำ เอ่อ ด้วยความยินดีครับ เขาพูดพร้อมกับหันไปมองที่ฟุตบาท เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็นซาร่าหอมแก้มเขา ผมว่า เอ่อ ผมต้องไปช่วยคนอื่นต่อแล้ว เอ่อ แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะ ซาร่า ฮอเรซยกมือขึ้น จากนั้นก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า ซาร่าแหงนหน้ามองตามฮีโร่คนใหม่ของเธอ พรุ่งนี้คุณจะพบฉันที่โรงเรียน อย่างนั้นเหรอ เธอถามอย่างงงๆ นี่คุณรู้จักชื่อของฉันได้ยังไง สุดท้ายแล้ว ซาร่าจะคิดออกหรือไม่ว่าใครคือยอดมนุษย์คัพเค้ก ติดตามได้ตอนหน้านะครับ
It looks like a purple people eater to me. It was a one-eyed, one-horn flying purple people eater. A one-eyed, one-horn flying purple people eater sure looks strange to me.